สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตาม Cryptocurrency ครับ รวมทั้ง หน้าใหม่ทุกๆคนด้วยที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ ผมย้ำอยู่เสมอครับว่า Cryptocurrency ไม่ใช่เรื่องของแฟชั่น ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อครับ แต่มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เป็นเรื่องของนวัตกรรม เป็นเรื่องของยุคใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ วงการการเงิน แบบเก่ากำลังซบเซานะฮะ ดอลลาร์จะลดมูลค่าลงเรื่อยๆ และโลกจะก้าวเข้าสู่ยุค Metaverse ยุคที่ Cryptocurrency จะถูกใช้อย่างแพร่หลาย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องสำคัญครับที่ทุกคนต้องใส่ใจไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วอยากให้ศึกษาเยอะๆครับ ทั้งจากคลิปในช่องของผมเองนะครับ และช่องของกูรูอีกหลายๆท่าน ของผู้รู้อีกเยอะแยะมากมาย ได้ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ติดตามให้เยอะครับ ยิ่งรู้เยอะคุณยิ่งได้เปรียบนะครับ วันนี้เราพูดถึง 2 ยักษ์ใหญ่กันดีกว่านะครับ ในวงการ Cryptocurrency นะครับ แล้วก็วงการ อินเทอร์เน็ตนะโลกดิจิตอลนั่นเองนะครับ มาดูกันฮะว่ามันมีข่าวอะไรนะวันนี้นะครับ Mastercard ครับร่วมมือกับ Coinbase นะฮะเพื่อทำให้ NFT เนี่ยเข้าถึงได้สำหรับทุกคนครับ แน่นอนฮะตอนนี้หลายๆคนเนี่ยสนใจ NFT แต่ว่าเข้าไม่ถึงไม่รู้จะเข้าไปยังไง เพราะว่า มันเป็นช่วงเริ่มต้นครับ ทุกอย่างมันจะยุ่งยากเสมอนะฮะบางคนเนี่ยโอเค ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ ผ่านพวกกระเป๋าต่างๆไม่เป็นนะฮะเข้าไปเว็บไซต์ต่างๆก็ไม่เป็นนะฮะใช้บริการกระดานซื้อขายต่างๆอีกก็ไม่เป็นอีกยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับมาดูกันครับ เขาบอกว่า Mastercard ครับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการชำระเงินครับได้ร่วมมือกับ Coinbase ครับนะฮะนี่เป็นโลกยุคเก่าร่วมมือกับโลกยุคใหม่เลยนะฮะบริษัทแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลนะฮะเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึง Non-Fungible Token หรือว่า NFT ครับโดยใช้บัตร Mastercard ครับเพื่อซื้อ NFT ในตลาดของ Coinbase ครับที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นนะครับ Visa เนี่ยนะเขาเข้ามาแน่นอนแล้วล่ะในวงการนี้นะครับตอนนี้ Mastercard ก็เอาด้วยนะครับ Mastercard นะฮะบริษัทใหญ่ด้านการชำระเงินนะฮะแล้วก็ Coinbase เนี่ยบริษัทแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลฮะประกาศร่วมมืออย่างเป็นทางการครับในวันอังคารที่ผ่านมาโดย Mastercard ครับกล่าวว่าบริษัทกำลังทำให้ทุกคนเนี่ยซื้อ NFT ได้ง่ายขึ้นครับอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า เรารู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้ประกาศในวันนี้ว่าเราเป็นพันธมิตรกับ Coinbase ครับเพื่อให้ผู้คนใช้บัตร Mastercard ของทางเราเพื่อซื้อสินค้า NFT ในตลาดของ Coinbase ที่กำลังจะเปิดตัวนะครับต้องบอกกันว่า Coinbase เนี่ยนะฮะ อาจจะ ยังไม่ใช่อันดับหนึ่งแบบBinance แต่ก็ถือว่าเป็น Top 5 ของโลกแหละก็ว่าได้นะความยิ่งใหญ่นะครับ มีคนใช้งานเยอะพอสมควรนะฮะ จะว่า Top 5 หรือ Top 10 ดีล่ะก็ประมาณนั้นอ่ะไม่เกินนั้นนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการชำระเงินนะฮะยังได้กล่าวอีกว่านะครับการดึงดูดผู้คนนะให้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นและให้พวกเขาเนี่ยมั่นใจในความปลอดภัยอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับที่จะช่วยให้ตลาด NFT เติบโตได้ครับ Coinbase ประกาศในเดือนตุลาคมปีที่แล้วว่ากำลังเปิดตัวตลาด NFT โดยทางบริษัทอธิบายว่า Coinbase NFT เป็นตลาดแบบ peer to peer ครับที่จะทำให้การขุดการจัดซื้อการจัดแสดงและการค้า NFT ง่ายกว่าที่เคยครับ Coinbase กำลังเริ่มต้นนะครับแต่ Binance เนี่ย Binance NFT ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยเข้าไปทดลองซื้อนะฮะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับนี่คือมุมหนึ่งนะจากฟากของ Coinbase แล้วก็ Mastercard นะครับมาดูอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ฮะอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับเพราะว่ายิ่งใครโตมาจากยุค 90 นี่โอ้โหต้องคุ้นชื่อนะฮะผู้ใช้งานสามารถซื้อสินค้าบน Amazon ได้นะฮะด้วย ShibaInu ฮะของพวกเขานะครับเอ้ยเจ๋งแล้วนะฮะตอนนี้ชิบะนะฮะเหรียญที่เขาว่าเป็นเหรียญมีมกันเนี่ยนะฮะตอนนี้มันมาแรงแล้วก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องมีโปรเจกต์ต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะล่าสุดนี้ก็มาร่วมมือกับ Amazon นะครับ เขาบอกว่า BitPay นะฮะกล่าวในทวีตของพวกเขาครับคุณสามารถซื้อสินค้าใน Amazon ด้วยชิปโดยใช้แอป BitPay นั่นเองนะครับ BitPay นะส่งเสริมการชำระเงินโดยใช้คริปโตครับนอกเหนือจาก Amazon นะฮะผู้ถือชิปเนี่ยยังสามารถชำระเงินผ่านแบรนด์ต่างๆที่ BitPay รองรับนะเช่น Spotify นะฮะ Google Play Uber แล้วก็ Hotels.com เป็นต้นนะครับ BitPay เนี่ยเพิ่มการรองรับ Shiba Inu ฮะเป็นครั้งแรกในวันที่ 9 ธันวาคม 2021 ครับและ BitPay ก็เป็นดั่งประตูที่ทำให้ธุรกิจหลายพันแห่งยอมรับชิปเป็นหนึ่งในวิธีการชำระเงินนะครับดีมากครับผมกาวเหรียญนี้อยู่เหมือนกันนะครับในปัจจุบันฮะ BitPay รองรับ 7 สกุลเงินดิจิทัลฮะที่สามารถใช้ในการชำระเงินดังนี้ฮะ เริ่มต้นจาก BTC ฮะหรือ Bitcoin นะฮะแล้วก็ ETH ครับ Ethereum นะครับ LTC นะฮะ Litecoin นะฮะWBTC นะฮะ Wrap BTC นั่นเองแล้วก็มี Doge นะฮะ Dogecoin นะแล้วก็มี BCH ครับ Bitcoin Cash และ SHIB ครับ Shiba Inu นั่นเองนะครับ ชิปเนี่ยยังทำผลงานได้ไม่ดีนักนะฮะด้วยการพัฒนาและการใช้งานที่เพิ่มขึ้นใครๆก็คิดว่าเหรียญชิปเนี่ยจะพุ่งทะยานอย่างฉุดไม่อยู่แต่มันยังไงนะมันยังแต่ความเป็นจริงแล้วกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยมีมเนี่ยนะฮะยังคงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการปรับฐานที่สำคัญนะฮะตลาดสกุลเงินดิจิทัลและมันก็ทำให้ชิปเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มขาลงครับและมีมูลค่าลดลงอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะช่วงนี้บิตคอยน์ราคายังคงลงมาปรับฐานอยู่นะฮะก็ดึงเอาทุกเหรียญนะลงมาหมดเหรียญมีมก็ไม่รอดนะครับอาจจะ มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะแต่ยังไม่พุ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับตามข้อมูลของ CoinGecko นะฮะในขณะที่เขียนเนี่ย ข่าวนี้นะฮะในขณะที่ผู้เขียนเขียนข่าวนี้นะฮะชิปเนี่ยกำลังซื้อขายอยู่ที่ 0.00001993 โดยลดลงเนี่ย 4.9% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับแต่ว่านะฮะเดี๋ยวผมจะดูล่าสุดเลยละกัน อันนี้คือตามข่าวนะตอนนี้ผมขอดูล่าสุดในกระดานของ Binance นะครับตอนนี้ชิปล่าสุดอยู่ที่ 0.0000 นะฮะ04 ตัวนะฮะ2083 นะฮะก็ ทรงๆประมาณนี้มาสักพักแล้วฮะ20 กว่าๆถามว่า คนที่ซื้อมาดอยแล้วนานแล้วดอยรู้สึกยังไงผมบอกเลยครับว่าเฉยๆเพราะอะไร ย่อมาแบบนี้ถ้าคุณมีเงินเย็นนะฮะซื้อเพิ่มเอาไว้เลยฮะตุนเอาไว้นะครับเพราะราคานี้ถือว่าต่ำกว่าตอนที่ผมเข้าซะอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยใครมีตังซื้อไว้ถือครองไว้นะครับถ้ามีเงินเย็นมากพอและปลอดภัยนะเดี๋ยวพอราคากลับขึ้นไปคุณก็กำไรอย่างแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องของ Cryptocurrency นะฮะที่ผมอยากให้คุณเนี่ยพยายามหูไวตาไวติดตามกันไว้นะครับใครถือเหรียญอะไรกาวเหรียญอะไรไว้นะใช้สติวางแผนให้ดีฮะทำ money management risk management ให้ดีนะฮะอย่าใช้ความโลภนำนะครับเตือนไว้เสมอทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับและ รายการนี้ก็ไม่ได้เชิญชวนให้คุณต้องมาลงทุนใดๆนะเป็นการอัปเดตข่าวสารเท่านั้นนะครับก็ถ้าชื่นชอบ Cryptotalk นะครับยังไงกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครับเวลาคลิปใหม่จะได้เด้งขึ้นมาทุกวันตอนเช้า 8 โมงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะส่งต่อให้เพื่อนนะกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับได้เลยทุกแพลตฟอร์มนะฮะก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะฮะวันนี้คงต้องลากลับไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ